ตามเซียนส่องพระ
ครับกลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับก็ช่วงเบรกสุดท้ายนะครับขอบคุณทุก
ค่ะ
SMS นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่ธนสารนะครับและทุกท่านนะครับที่รับ
ค่ะ
ชมแต่ไม่ได้ส่ง SMS ก็ขอขอบพระคุณนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฮียวสินนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลายๆท่านพี่นิพนธ์นะครับ
พี่นิพนธ์ ค่ะ
นะฮะก็พี่นิพนธ์ได้เป็น คนที่น่ารักนะครับจะโทรคุยกับผมอยู่ตลอดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็คุณพี่อะไรนะที่สั่งมาบ่อยๆ
ค่ะ
พี่ตีเฮียตีนะฮะ นะครับ
เฮติไหนสั่งยี่หวาหรือสั่งพี่กบ
สั่งผมนะจะโทรมาคุยกับผมบ่อยนะฮะ
อ๋อ ค่ะอ๋อ พี่ชาตรี
พี่ชาตรีนะครับ
อื ม
รับดูบ่อยแต่ไม่ค่อยได้ส่ง SMS ฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
แฟนรายการประจำเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แกก็กลับมาเล่นพระเก่า นะครับพระเก่าตอนนี้ก็น่าเล่นเพราะว่าราคาลง
อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมนะก็เหมาะสำหรับคนที่พอมีปัจจุบันใจพร้อม
มีทุนทรัพย์หน่อย
ครับซื้อเช่าหาเก็บบูชาไว้ได้นะฮะพระเก่าราคาลงตอนนี้เราต้องช้อนเก็บ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับยิ่งหลวงปู่ทวดตอนนี้ลง
อืมค่ะ
นะครับหลวงปู่ทวดนี่ถือว่าเนวดายไม่มีวันตายถึงลงไงราคาก็ต้องขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะงานบุญกันนะครับวันที่28ใช่ไหมฮะ
ค่ะ 28 ค่ะ
ครับผมฮะ
ก็คือเริ่มงานเนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 แล้วเขาจะมีงานเขาบวชชีบวชพราหมณ์นะคะเป็นการบวชเนกขัมมะ
ครับ ครับบทพราหมณ์นะฮะ
เริ่มบวชตั้งแต่วันที่ 27 28 แล้วก็ 29 3 วันนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีการเทหล่อพระสมเด็จองค์ปฐมด้วยนะคะ
ครับผม
นอกจากนั้นก็จะมีงานปลุกเสกวันที่ 28 นะคะ
ครับ
28 ตรงกับวันเสาร์
ครับ
เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ก็จะเริ่มพุทธาภิเษก รูปหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อคูณ
ใช่ครับ
ค่ะนะคะ
ใครจะร่วมเดินทางไปได้นะครับไปร่วมงานบุญกันหรือจะนำลงทานไปก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับจะเป็นขนมปังหรือน้ำเป็นแพ็คๆก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะนะคะ
ถือว่าได้บุญหมด
ใช่แล้วก็วันที่ 30 นะคะจะตรงกับงานมุทิตาของหลวงพ่อคูณก็คือว่าตรงกับวันคล้ายวันเกิดของท่านนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีงานตลอดทั้งวัน
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็มีการแจกเหรียญด้วยนะคะเป็นการแจกเหรียญสแตมป์ที่แจ้งคุณผู้ชมไปในสแตมป์
ครับ ครับเป็นเหรียญนำเลิกนะครับเหรียญนำเลิกสแตมรุ่นแพ้ไม่เป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
องค์พ่อจตุคามรามเทพ
ใช่ค่ะส่วนท่านไหนนะคะที่ยังไม่ได้จองวัตถุมงคลหลวงพ่อคูณนะคะอยู่ใกล้จะปิดจองแล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าบางเนื้อเนี่ยเริ่มจะหมดแล้วเพราะฉะนั้น
ครับผม
ก็รีบตัดสินใจนะคะ 0876864999
ครับผมฮะ
ยังมีเนื้อที่พอให้บูชาได้อย่างเนื้อเงินเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่องค์นะคะบูชาอยู่ที่ 1,500 บาท
วันงานก็ไม่ถึงวันมุทิตาแล้วครับหมดฮะเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านก็จะเดินทางมาตั้งแต่วันที่27
ค่ะ
28นะฮะเยอะนะฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับยิ่ง28มีงานพุทธาภิเษกด้วยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะฮะแล้วก็มีการหล่อพระนะครับหล่อด้วยปูนนะฮะองค์ใหญ่นะครับองค์ปฐมองค์ใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปร่วมหล่อกันได้นะฮะ ก็บริจาคอิฐหินปูนทรายนะครับก็ตอนนี้ตามกำลังทรัพย์นะครับมีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะฮะอันนี้เป็นเนื้อต่างๆของหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ ค่ะอย่างเนื้อนวาโลหะนะคะบูชาแค่500 บาทเท่านั้นจัดสร้าง599 เนื้อตะกั่วถ้ำชานะคะ599
ครับ สร้างน้อยมาก
องค์บูชาในราคา300
ครับผม
บาท
ครับ
ส่วนเนื้อทองแดงนอกมีแค่999 องค์เท่านั้นนะคะบูชา200
ครับ
บาท
ครับ
ค่ะเนื้อสำริดค่ะลงหินก็200 บาทเช่นกัน 999 องค์นะคะส่วนเนื้อชนวน200
ครับผม
บาทนะคะก็999 องค์นะคะ
ก็อย่างที่บอกนะครับอยากจะแนะนำนะฮะถ้าท่านที่มีกำลังทรัพย์นะฮะชุดนี้นะฮะ เก็บเนื้อลองๆไว้นะฮะเพราะสร้างน้อย
ลืมเล่าพระอาจารย์ตูเล่าให้ฟังว่าพระอาจารย์กมลสั่งเนื้อ
นะฮะ ครับ
อะไรไม่รู้อยากจำไม่ได้101ลังหนึ่งอะค่ะ
อ๋อลังหนึ่งนะฮะนะครับพระอาจารย์ไม่เก็บไว้อย่างละลัง
อ๋อไม่ใช่พระอาจารย์โรดพระอาจารย์โรด
อ๋ อนะฮะ
พระอาจารย์โรดใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่าวัตถุมงคลชุดนี้จัดสร้างน้อยนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยเดี๋ยวพอเสกเสร็จนะราคาขยับล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็ฝากไว้เลยหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์นะครับร่วมงานบุญกันนะครับนะฮะโทรมาติดต่อได้นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับหมดเวลานะครับผมสุวรรณบุญรอดนะครับกบจตุคามนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะยี่หวาวารุณีอุไรรุตค่ะ
ครับโชคดีนะครับมีเงินใช้นอนหลับฝันดีนะครับตื่นมาสุขภาพดีๆทุกท่านนะครับรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตามเซียนส่องพระ